แบบว่าเตรียมตัวหรือว่าเรื่องหุ่นเรื่องอะไรยังไงเราบ้าง
เอกสารการเดินทางนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเก็บตัว บอกเลยเหมือนเป็นการเก็บตัวอีกรอบนึงนะคะ แบบ 3 เดือนเต็มๆนะคะ มาลองดูแฟชั่นของหนูนะในแต่ละวันจะเป็นยังไง
เออวิอย่าบอกนะเตรียมไป10กระเป๋าอะ
บอกเลยว่าเตรียมชุดอินโดถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอรูปปล่อยนะคะทุกคน
แล้วเราจะยอมได้ไหม
อ่ะแล้วคณาล่ะคะจะต้องมีการเตรียมพร้อมหรือแบบว่าออกกำลังกายเพื่อหุ่นให้มัน firm กระชับอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
จริงๆ แล้วการออกกำลังกายสำคัญค่ะ ก็จะต้อง firm หุ่นเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีการลดน้ำหนักอีกนิดนึงค่ะ ให้มีความ firm แต่ว่าคุณพ่อ Evan ได้บอกไว้แล้วค่ะ ว่าเขาเตรียมงานทางด้านการ close up ไปแล้วนะคะ ก็เป็นการขายทางด้านหน้าค่ะ
เกี่ยวกับใบหน้า
ใช้ ใช้กับไป <laughs> เฮ้ยขายทางด้านหน้า
งงมากได้ยังไงเนี่ย
เออ
แล้วก็บอกว่าก็คือตามที่บอกเลยค่ะว่าเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมไปเยอะมาก เพราะว่าแบบกะจะต้องไปสู้กับพี่ฝนเพราะพี่ฝนเอาไปเยอะเรายอมไม่ได้เราก็ต้องเพิ่มไปอีกเพราะว่า3เดือนก็ค่อนข้างจะเยอะมากค่ะ กระเป๋าเยอะแน่ๆเลยพวกเรา
เขามีน้ำหนักให้ไหมคะน้ำหนักให้ไหม
ใช่น้ำหนักเพิ่มต้องเพิ่มแล้วนะคะอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเน้นซื้อเพิ่ม
เอาเลยซื้อใหม่
อ๋อ
แล้ว
อ่ะโอเ
ยู่ยี่ล่ะคะมันจะ
เออ
ค
ต้องมีแบบฟิตหุ่นหรืออะไรยังไงบ้าง
ใช่พี่ยี่ยังไง
ใช่ใช่สำหรับยู่ยี่ก็คือต้องมีการแบบเตรียมความพร้อมเรื่องหุ่นนะคะแล้วก็เรื่องแบบผิวพรรณอะไรต่างๆด้วยความที่ไปตรงโน้นเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เรื่องแค่เดินแบบหรือเปล่ามันอาจจะมีแบบถ่ายผิวพรรณผลิตภัณฑ์อื่นๆของแบบปะปะ
ไหม
Evan หรือของแบรนด์อื่นด้วยนะคะก็เลยเราต้องเตรียมความพร้อมทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ
เขาบอกเลยว่าผิวพี่ยี่ดีมากดีมาก
ใช
<laughs>
่
จับบ่อยจับทุกวันอ่ะหนู
เฮ้ย
ทุกคน
ขอจับทุกวันอ่ะจับผิว
จับอะไรอ่ะ โอเค
ผิว
แล้วไอซ์ล่ะเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
หนูก็ต้องเตรียมหลักๆเลยก็คือเรื่องภาษาเพราะภาษาหนูอ่อนมากๆเลยต้องไปเรียนภาษาเพิ่มเพราะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มภาษาอินโดเพิ่มเพื่อจับใจพ่อ Evan แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก็รับรองว่าจัดเต็มเป็นลุคนางแบบ fresh ๆทุกวันอย่างแน่นอนแล้วก็ ดูแลหุ่นนั่นแหละเหมือนพี่ๆทุกคนเลย
ใช่
มันดีแล้วน
แต่เขา firm แล้วนะ
ดูแลหุ่น
ะสวยมากแล้วนะ
แต่เขา firm แล้วนะ
<laughs> มันต้องลงกว่านี้เพื่อเดินเพื่อจะได้ถ่ายแล้วมันสวย
ฮะ
ใช
ไงใช่
่เพราะแบบพอ
งั้น
เพราะว่าด้วยการที่แบบใส่เสื้อผ้าถ่ายออกมามันจะได้สวยเป็นไม้แขวนเสื้อที่ดี
งั้นหนูต้องบิน 4 ชั่วโมงต่อวันละ
ใช่ต้องเป็นไม้แขวนที่ดีเสื้อผ้าจะสวยได้ต้องมีไม้แขวนที่ดีค่ะ
เออ ใช่ยังไง
ส่วนในเรื่องของอาหารการกินนะเราได้มีการศึกษาไหมเพราะว่าเอาจริงพวกพี่ก็ไปอินโดมารอบที่แล้วพวกพี่ก็ เออนะ
ศึกษาแล้ว
ใช่
เออนะ
ศึกษาแล้วค่ะใช่
อย่างหนูเองนะคะหนูเตรียมครกเตรียมสากไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมน้ำปลา
ตำบักหุ่งเหรอ
เตรียมน้ำพริกไปด้วย
เตรียม น้ำพริกน้ำปลาร้าพี่อิงฟ้าแล้วเรียบร้อยเพราะว่าหนูรู้สึกว่า ไปโน่นน่าจะมันไม่มีความแซ่บความนัวเราต้องเตรียมปลาร้าพี่อิงฟ้าเพิ่มความแซ่บความนัวแน่นอน่
ใช แล้วก็อย่าลืม
น้ำพริกปลาสลิดตานางงามติด
อ่าใช่
ที่สุดที่สุดบอก
ด้วย
ลืมไม่ได้
เลยว่าถ้ามันไม่พอก็น่าจะโทรมาหาป๊าป๊านวัดว่าป๊าป๊าคะฝั่งนี้หมดแล้วส่งให้หน่อยค่ะอย่างนี
ส่งให้หน่อยใช่
เออ้
ใช่
เราแต่ละคนเราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยกับการที่แบบว่าเราจะต้องแบบไปทำงานต่างประเทศแล้วในฐานะนางแบบอะแล้วคือเอาจริงแบบ ในประเทศอินโดเองอะ ก็ต้องมีหลากหลายโมเดลลิ่งและนางแบบเขาเองเขาก็ต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าตอนนี้จะเอาบอกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนไปสู้เลยเพราะว่าการที่เขาจะซื้อเราได้ในแต่ละงานอ่ะเขาต้องการความโดดเด่นของเอกลักษณ์ของเราเลยจริงๆเพราะว่าเรารูปร่างเป็นยังไงอะไรยังไงเขาจะชูตรงนั้นเลยโดยตรงใช่
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นประมาณเดียวกัน
พี่ยู่ยี่ล่ะคะ
ใช่ใช่
ด้วยความที่ว่า ไปตรงนั้นนะคะเราจะขายความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจริงๆเราจะไปซ้ำแบบเดิมไม่ได้จะไปซ้ำหน้าคนอื่นๆไม่ได้ถ้าสมมติว่าอะคนนี้อาจจะหน้าคล้ายกันก็จริงแต่บุคลิกอะไรต่างๆไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบข้อเปรียบเทียบและข้อแบบที่ทำให้ทางเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ใช่ เขาจะชูดเราไหมอ่าใช่จริงๆสำคัญมากๆเลยตอนนี้ก็คือเรื่องแบบเอกลักษณ์แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาก็คือแบบ
เขาจะชูดเราอย่างนี้ประมาณนี้ ใช่ ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าคนสวยมันสวยเยอะแต่ว่าคนที่โดดเด่นออกมาต้องดูว่าใครจะโดดเด่นออกมามากกว่ากัน
ต้อง perform ออกมาให้ได้ ใช่ เขาเรียกว่านะมี character ใช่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 
ใช่มี character ที่ชัดเจนค่ะนี่ไงคะเราไปที่นู่นเราก็ไปปั้นโปรไฟล์ให้มันแบบ
ใช
ชัดเจนเราจะได้มีเป็น
่
ชัดเจน
ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับแบบว่าลูกค้าอื่นๆไง
ใช่
แบบนี้เราได้มีโอกาสเขาเรียกว่าไปทำงานต่างประเทศได้ปั้นโปรไฟล์ตัวเอง
ยังไงคะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะกลับมา GRAND อีกไหม
ก็
อ่ะเอาฝนก่อนเลยอ่ะ
อ่ะคุณกันแล้วคุณนางก่อนนะ
เริ่มเหรอ
มีโอกาสไหมที่จะกลับมาอีก
มีค่ะ เพราะว่าถ้ากลับมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนว่ากลับมาแบบครบเครื่องแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็คิดว่ากลับไปในครั้งนี้คือไปไม่ได้เสียเปล่าแน่นอนนะคะก็จะกลับมาให้หมดค่ะทั้งฐาน inter fan นะคะแล้วก็ฐานแฟนไทยก็รู้สึกว่าเราจะกลับมาในความเป็นมหาชนในแบบฉบับของคณาค่ะ
แล้วน้องฝนล่ะคะ
ก็เหมือนคณาเลยค่ะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าพร้อมทุกด้านแล้วจริงๆจะกลับมาแน่นอนค่ะเพราะว่าอยากที่จะเป็นนางงามที่จะไปประกวดต่างประเทศเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นความฝันอยู่เนาะอยากมีมงแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดต่างประเทศค่ะบอสคะเป็นนางแบบก็ไปประกวดได้นะคะ
ใช่
อ่าอายุยี่
พี่ยู่ยี่กลับไหม
สำหรับยู่ยี่เองก็กลับมาค่ะเพราะว่าด้วยความที่ปีนี้เราอายุ25แล้วก็เราเหลือเวลาอีก4ปีไม่แน่หนูอาจจะมาปีสุดท้ายก็ได้เราจะไปเก็บโปรไฟล์ให้แน่นที่สุดเราจะไปเก็บฐานแฟนคลับเราจะไปเก็บโปรไฟล์ในเรื่องการขายโฆษณาสินค้าเพราะว่าบอสต้องการว่าให้คนที่ขายงานได้ไงคะเราก็จะไปเก็บมาหมดเลยถ้าในเมื่อเรามีครบทุกอย่างแล้วมันมีสิ่งไหนอีกคะที่บอสจะไม่เลือกหนูณ
อ่
อ่า
ปีนั้น
า
ไอ้ล่ะคะ
ใช่ หนูก็คล้ายๆกับพวกเพื่อนๆที่บอกเลยเขาเก็บโปรไฟล์หาประสบการณ์แล้วก็หา
ครับ
character ให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเราจะ shoot เพื่อเป็น GRAND ได้อย่างเต็มที่และความภาคภูมิใจถ้าไปงานนางแบบแล้วมันรุ่งรุ่งไปเลยจริงๆก็อาจจะกลับมาหรือไม่กลับมาขอดูต้นต้นปลายทางอีกที
อ่า
ใช
งั้นเอางี้
่ใช่
นึง
เรานัดปีกันเลยดีกว่า
ใช่
จ้
อ่า
เรานัดปีลงกันเลย
า
นัดปีเราจะไม่มาลงปีซ้ำกัน
ดีกว่า เราจะ
ใช่ใช
ถ้าลงซ้ำกันค่อนข้างจะยากละ
่ อ่
ยากนะต้องเคลียร์
เพราะ
า
กันก่อนไปเคลียร์ใจเลยว่าแบบว่าปีนี้ฉันมาเพอไม่ต้องมานะอย่างนี้
ว่า โอเค เราต้องมีการตกลงกัน
เออ
ใช
ใช่
อ่ะสุดท้ายไอซ์ทุกคนเลยนะ
่
ค่ะ
มีอะไรอยากพูดกับบอสณวัฒน์หรืออยากพูดกับเวที Miss Grand หรืออยากพูดอะไรกับใครเป็นพิเศษเชิญได้เลยอ่ะไอซ์ก่อนเลย
อ่ะค่ะคุณนายเลย
ถ้าหนูตัวก่อนก็ขอขอบคุณ พี่ณวัฒน์มากที่เห็นอะไรในแววของเด็กคนนี้แล้วก็แบบ Evan ด้วยที่ชูดหนูไปอินโดนีเซีย แล้วก็ได้ top 20 Miss Grand Thailand ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะสำหรับตัวเด็กคนหนึ่งที่มาแกรนด์รอบที่ 2 รอบแรกมา 2018 พอกลับมารอบนี้มันรู้สึกได้ล้างมือล้างตาได้เต็มที่ละได้ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งละ แล้วที่เหลือรอไปบันไดก้าวๆต่อไปจะทำตัวเองอ่ะให้เต็มที่แล้วก็เต็มที่ทุกๆวัน แล้วก็เต็มที่ในทุกๆโอกาสที่เข้ามาหาเลยจริง ๆ ค่ะ
ค่ะพี่ยู่ยี่ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็ขอบคุณโอกาสที่ป๊าป๊านวัดแล้วก็ป๊าป๊า Evan เขาเลือกให้หนูไปเป็น Grand Model ด้วยความที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ด้วย พอเราได้ขึ้นมามันก็เลยรู้สึกแบบตกใจแล้วก็ดีใจปนไปด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งขอบคุณที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับหนู เพราะว่าถ้าไม่มีตรงเนี้ยหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบไปทำงานที่ต่างประเทศอีกไหมขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นใบเบิกทางให้หนูได้ต่อยอดอนาคตตัวเอง ไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเดินทางไปในเส้นทางไหนหนูเชื่อว่าค่ะหนูจะมีเขาเรียกว่าอะไรหนูจะมีฐานแฟนคลับที่คอย support หนูหนูจะมีคนที่คอยดันหลังหนูอย่างแน่นอน ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ
อ่ะคณาจ้ะ
สิ่งที่อยากพูดมีเยอะเยอะมากๆเลย ก็ขออนุญาตขอบพระคุณค่ะ อันดับแรกคือทีมงานของเราเองนะคะ ขอบคุณพี่มาขอบคุณทีมมิสแกรนด์สุรินทร์ที่แต่งหน้าทำผมให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ออกมาได้ดีที่สุดสมบูรณ์แบบตลอดนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะคะ ขอบคุณที่สำคัญคนสำคัญมากๆเลยนะคะ ขอบคุณป๊าป๊านวัดมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน Miss Grand Thailand ทุกคนเลยนะคะ ที่มีส่วนช่วยทั้งให้งานจัดงานทุกอย่างคือแบบการให้แบบให้นางงามสวยที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยขอบคุณ Daddy Evan นะคะ ที่ชูดคณานะคะ แล้วก็ถึงคณาจะไม่ได้สูงเท่าเพื่อน แต่ว่า เขายังเห็นอะไรในตัวเรานะคะ เราไป fight ด้วยกันเป็นความสวยของในแบบฉบับของสาวไทย เรารู้สึกว่า ใช่เรารู้สึกว่าเราจะไปในนามของสาวไทยที่น่าสวยที่สุด แล้วก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยสาวไทยของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่มี passion อยากจะมาเป็น Grand Model นะคะ หรือว่าอยากจะมาเป็น Miss Grand เนี่ยอยากจะบอกทุกคนให้เข้ามา เพราะว่าโอกาสมันมีเยอะมาก แล้วงานมีหลากหลาย แล้วต่อไปนะคะ ในปี 2024 เนี่ยอันนี้ดีมาก เพราะว่า คนเราจะได้เห็นแล้วปีนี้เห็นมากเลยว่าป๊าป๊าทำเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีเกี่ยวกับศิลปินนะคะ ปั้นศิลปินนะคะ รวมถึงงานพรีเซนเตอร์ แล้วก็ดารานักแสดง คือว่าครบครันมากถ้ามา GRAND ไม่ได้เป็นนางงามอย่างเดียวนะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเก่งทุกด้านจริงๆนะคะ ก็ใครที่อยากมาสร้างมาพลิกชีวิตมาสร้างอนาคตตัวเองก็อยากให้มาค่ะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะต่อไปน้องฝน
เมื่อกี้กี่นาทีนะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณครอบครัวเลยอย่างแรก ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพี่เลี้ยงที่ให้โอกาสให้หนูได้มาครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจมา และที่สำคัญขอบคุณป๊าป๊านวัดแล้วก็ป๊าป๊า Evan ด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสฝนจริงๆ ก็การเป็นนางแบบต่างประเทศก็คือความฝันของฝนแล้ว คือฝนก็คิดว่าจะทำยังไงดีถึงได้ไปนะคะ ตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะ Grand Model นะคะ ก็ถือว่าเป็น จะสร้างชื่อเสียงให้คนไทยได้มากที่สุดนะคะ จะให้เห็นว่าสาวไทยมีดีแค่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคณาขออนุญาตเสริมส่งท้ายเนาะว่าแบบว่าใครนะคะที่เป็นแฟนนางงามนะคะ เป็นคนไทยนะคะ อยากให้เข้าด้อมทุกคนเลยที่ยืนณตรงนี้นะคะรวมถึงน้องปามี่รวมถึงปามี่ด้วยนะคะ
รวมถึงปามี่ที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย
แล้วก็อยากจะบอกว่าเข้าด้อมพวกเรานะคะ เราจะไม่ได้ทำแค่โมเดลนะคะ เราทำอีกหลายงานมาก แล้วก็สายงานเพราะเราอยู่ใน GRAND เราเซ็นสัญญากับ GRAND นะคะ ใครที่จ้างงานจ้างได้เลยนะคะ ที่ทาง GRAND ค่ะ แล้วบอกเลยว่าเราพร้อมทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ดารานักแสดงนะคะ วงการบันเทิงสามารถเข้าได้เลย พวกเราทุกคนพร้อมทำงานมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะ
ขายงานก่อน
มีห้า
ขายงานก่อน
ติดต่อได้เลย
ตัวเลือกมีห้าตัวเลือก
มี 5 ตัวเลือกสวยคนละแบบ
ใช่ ให้เลย
ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็แฟนคลับนะคะ ขอบคุณที่ support พวกเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ support แบบนี้ตลอดไปวันที่เราไปอินโดนีเซียอยากให้ทุกคนมาส่งกันที่สนามบินนะคะ แล้วก็มากันเยอะๆเลยนะคะ เอาของกินมาฝากได้นะคะ เราจะแพ็คกลับเข้ากระเป๋าไปอีก เราจะเพิ่มกระเป๋าเข้าไปได้
หรือว่า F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  น้ำพริกน้ำปลา
F น้ำพริกปลาสลิดกลับมาด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดขายของกันทุกวันต่อจากนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดขาย
อย่าลืม
แล้วก็ไป F
ของต่อ
ติดตามด้วย
ได้นะคะที่ TikTok อยากจะบอกให้ทุกคนให้มา F กันเยอะๆนะคะคอลลาเจนอะไรต่างๆนะคะ IF มาให้พวกเราเอาไปอินโดนีเซียค่ะ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ